สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ GIGIBAE นะคะ วันนี้เราก็อยากมาพูดถึงอนิเมะเรื่องหนึ่งนะคะที่ชอบโดยส่วนตัวนะคะ คือเรื่องมุงโกะ Stray Dogs นี่ มีใครตรงนี้เคยดูเรื่องนี้กันบ้างไหมคะ ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะไม่เคยดูเรื่องนี้แต่น่าจะเคยเห็นตัวละครบางตัวในเรื่องนี้ผ่านตากันมาบ้างแหละอาจจะเคยได้ยิน sound ใน TikTok ที่เป็นเสียงของตัวละครในเรื่องนี้ผ่านหูกันมาบ้างใช่ไหมล่ะคะ วันนี้นะคะก็เลยอยากจะมาพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับตัวละครในเรื่องนี้นะคะ ที่จริงๆแล้วเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากคนที่เคยมีชีวิตจริง ๆ อยู่บนโลกใบนี้ด้วยค่ะ เรื่องมุงโกะ Stray Dogs นะคะ หรือว่ามีชื่อไทยสุดแสนจะไพเราะว่าคณะประพันธกรจรจัดเนี่ยเป็นการ์ตูนแนวแอคชั่นโชนินนะคะ โดยเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเล่าถึงกลุ่มผู้มีพลังพิเศษนะคะ ที่อาศัยอยู่ในเมืองโยโกฮาม่านั่นเอง โดยเส้นเรื่องหลักๆแล้วทั้ง 3 ซีซั่นแล้วก็1 The Movie เนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่ามันจะมีการทะเลาะกันของ 2 องค์กรนะคะ คือองค์กรแรกเนี่ยก็คือสำนักงานนักสืบบุโซนั่นเองสำนักงานนักสืบบุโซเนี่ยก็จะเป็นสำนักงานนักสืบที่ไขคดีนะคะที่ตำรวจทั่วไปเนี่ยไม่สามารถไขได้ แล้วเขาไปตีกับใคร เขาไปตีกับแก๊งพอร์ตมาเฟียค่ะ แน่นอนแก๊งพอร์ตมาเฟียนะคะเป็นศูนย์รวมนักฆ่านั่นเองนะคะ มีอิทธิพลมากๆในโลกใต้ดินนั่นเอง โดยทั้งสององค์กรเนี้ยก็จะมีผู้ใช้พลังพิเศษอยู่ทั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็เป็นผู้ใช้พลังพิเศษที่ เท่มากๆนะคะ แล้วก็เป็นพลังพิเศษที่โคตรอยากให้มีในชีวิตจริงเลย เอ้า แล้วตัวละครไหนในเรื่องที่มีชีวิตจริงอยู่บนโลกใบนี้ใช่ไหมคะ ต้องเล่าไปถึงก่อนว่าคำว่าบุงโกะในเรื่องบุงโกะ Stray Dogs เนี่ย ภาษาญี่ปุ่นมันแปลว่า นักเขียนงานวรรณกรรมผู้ยิ่งใหญ่ค่ะ และความพิเศษของเรื่องนี้ก็คือตัวละครในเรื่องหลาย ๆ ตัวเนี่ย ก็คือได้รับ inspire นะคะมาจากนักเขียนที่เคยมีชีวิตอยู่จริง ๆ บนโลกใบนี้นะคะ เราก็เลยเลือกเอาหนึ่งตัวละครนะคะที่คิดว่าก็ค่อนข้างโด่งดังจากเรื่องนี้นะคะแล้วก็หลายคนน่าจะเคยได้ยินเสียงเขา เพราะนักพากย์คนนี้ก็มีชื่อเสียงเหมือนกันนะคะ แล้วตัวละครตัวเนี้ยก็ถูกทำเป็น POV ใน TikTok ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นคนที่ถูกพูดถึงค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ ก็คือ
そう、私はあなたと心中するために今日まで生きてきたのです。きっとそうです。太宰。ああ。
ดาไซ โอซามุนั่นเองวันนี้จี้จะพาทุกคนนะคะไปรู้จักประวัติของดาไซ โอซามุที่เคยมีชีวิตอยู่จริงๆบนโลกใบนี้กันค่ะ ต้องบอกเลยว่าดาไซ โอซามุเนี่ยชื่อจริงของเขานะคะมีชื่อว่าชูจิซูชิมะค่ะ แต่ว่าในคลิปนี้ทั้งคลิปนะคะ เราจะขอเรียกเขาว่าดาไซนะคะเพื่อความไม่สับสนนั่นเอง ดาไซเนี่ยเกิดในปี 1909 ค่ะ เขาเนี่ยเกิดในครอบครัวที่ชนชั้นกลางนะคะ แต่ว่ามันก็ค่อนไปทางสูงเลยแหละ เพราะว่าคุณพ่อของเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในสมาชิกสภาญี่ปุ่นนะคะ ส่วนคุณแม่เนี่ยไม่ได้ระบุไว้แน่ชัดนะคะ ว่าทำอาชีพอะไร แต่ว่าณตอนนั้นมีร่างกายที่ค่อนข้างอ่อนแอนะคะ เพราะว่าคลอดลูกมาถึง 11 คนแล้วนั่นเอง ตัวดาไซเนี่ยก็เลยจะถูกเลี้ยงโดยคนรับใช้ของครอบครัวนะคะ ก็จะไม่ได้ใช้เวลากับคุณพ่อคุณแม่มากนะว่าพ่อก็ติดงานเนาะคุณแม่ก็มีร่างกายที่อ่อนแอนะคะแล้วยังมีพี่น้องอีกตั้ง10กว่าคนอีก งานวรรณกรรมที่เลื่องชื่อของดาไซเนี่ยคือเรื่องนิงเงนชิคากุค่ะ หรือว่าแปลเป็นไทยนะคะก็คือสูญสิ้นความเป็นคนนั่นเอง เรื่องนี้ถือได้ว่าเป็นมรดกของดาไซเลยทีเดียว เขาเนี่ยสอดแทรกชีวิตของตัวเองลงไปนะคะผ่านตัวละครหลักที่ชื่อว่าโยโซค่ะ โดยโยโซในเรื่องเนี่ยเป็นเด็กฮีโร่ค่ะที่มีความเกลียดการเข้าสังคมเป็นอย่างมากเลย และในตอนเด็กเนี่ยโยโซก็เคยถูกคนรับใช้เนี่ยทำอะไรที่ไม่ค่อยดีกับเขา โดยในเรื่องเนี่ยเขาก็ได้พูดถึงการกระทำเนี้ยไว้ว่าการกระทำชำเราด้วยการให้ลิ้มรสเรื่องน่าเศร้านั่นเองแต่ก็ไม่มีใครรู้นะคะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อเพิ่มอรรถรสให้กับหนังสือเรื่องนี้หรือเปล่าหรือเป็นเรื่องจริงที่ตัวดาไซเนี่ยเขาได้เจอในชีวิตจริง ๆ ของเขา ตัวดาไซเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยสุงสิงกับคนค่ะ เขาเป็นคนที่บุคลิกค่อนข้างดูอมทุกข์นะคะ ดูอึมครึม แต่ว่าเป็นผู้ชายที่ดูมีเสน่ห์ เขาเป็นคนที่มีอุปนิสัยร่าเริงนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยกลัวการเข้าสังคม เขาชอบหมกตัวอ่านหนังสือ แล้วก็มีความสนใจในยุควัฒนธรรมเอโดะนะคะ แล้วก็พวกศิลปะดั้งเดิมด้วย แถมเขายังเป็นแฟนหนังสือนะคะของอากุตากาวะเรียวโนสุเกะนะคะ ราชาเรื่องสั้นที่เขียนเรื่องราโชมอนนั่นเอง แทรกตรงนี้นะคะอากุตากาวะเรโนสุเกะเนี่ยก็มาโผล่ในเรื่องบุโกะ Stray Dogs ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ว่าเราจะมาพูดถึงเขาในคลิปถัดๆไปเนาะ กลับมาที่ดาไซค่ะ ดาไซเนี่ยเขาตัดสินใจนะคะ เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยฮิโรซากิด้านวรรณคดีค่ะ แล้วก็เริ่มหันมาจับปากกานะคะ หลังจากที่เขาเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในฐานะนักอ่านมาเป็นเวลานาน เขาบอกเลยว่าเฮ้ยจริงๆเขามีความสุขมากนะกับการได้แบบเขียนหนังสือได้ระบายมันออกมาผ่านตัวอักษร หลายคนนะมองว่าเขาอะมีพรสวรรค์มากๆในเรื่องของการเขียนวรรณกรรม แต่แล้วค่ะความชอบในการเขียนนิยายของเขาเนี่ยมันก็ถึงอันต้องหยุดชะงักค่ะ เพราะว่าอยู่ๆวันหนึงเนี่ยเรียโนสุเกะน่ะก็ได้ตัดสินใจนะคะทำอัตวินิบาตกรรมนะคะ หรือว่าการฆ่าตัวตายนั่นเองค่ะ ก็เลยทำให้ดาไซเนี่ยเคว้งไปเลยค่ะ ดาไซก็เลยกลายเป็นคนเสียศูนย์ไปค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยเสียนักเขียนคนโปรดไปนะคะ แล้วนักเขียนคนนี้ก็ดันเป็น inspire ที่ทำให้เขาเนี่ยมาหันมาจับงานเขียนด้วย จากคำบอกเล่าจากเพื่อนๆในชั้นของเขานะคะ รวมกับที่เขาเนี่ยได้บรรยายตัวโยโซนะคะ ในเรื่องนิงเงนชิคากุเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีช่วงหนึ่งเลยที่ดาไซเนี่ยเป๋ไปเลยค่ะ กลายเป็นเด็กเหลวไหลไปเลย เขาก็ได้ทิ้งงานเขียนของเขาไปนะคะ แล้วก็ไปคลุกตัวอยู่กับโสเพณีนะคะ แล้วก็ยังเจียดเอาเบี้ยเลี้ยงที่ได้จากการศึกษาได้จากครอบครัวเนี่ยไปใช้นะคะในการซื้อเสื้อผ้าซื้อสุรานั่นเอง แล้วเขาก็ยังไปคบค้ากับสมาชิกของ กลุ่มพรรคนะคะที่เป็นที่หมายหัวของรัฐบาลญี่ปุ่นด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ได้วางแผนอะไรในอนาคตอีกเลยก็คือปล่อยทิ้งไปละ จนเขาถูกมหาวิทยาลัยไล่ออกค่ะ จนกระทั่งปี 1929 เนี่ยแหละค่ะ ดาไซก็ได้ตัดสินใจนะคะ ที่จะทำการฆ่าตัวตายด้วยการกินยานอนหลับนั่นเองแต่ว่าไม่สำเร็จค่ะ ดาไซเนี่ยกลับมาเรียนอีกครั้งนะคะ ในปี 1930 ค่ะ ที่มหาวิทยาลัยโตเกียวนะคะ สาขาวรรณกรรมฝรั่งเศสนั่นเอง แต่ว่าก็เรียนได้ไม่นานค่ะ เขาก็ไปติดพันกับเกอิชาที่มีชื่อว่าโอยามะฮัตสึโยะค่ะ จากการเป็นเด็กเกเรเนี่ยแหละค่ะ ครอบครัวเขาเลยตัดสินใจว่าโอเค ตัดหางไอเด็กนี่ปล่อยวัดไปเลยช่างมันแหละ ดาไซก็เลยเคว้งแล้วก็หลงทางไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นคนที่นอนกับผู้หญิงมากหน้าหลายตาไปเลย แล้ววันหนึ่งค่ะดาไซเนี่ยก็ได้ตกลงกับทานาเบะชิเนโกะซึ่งเป็นชู้รักอีกคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ปรากฏในเรื่องนิงันชิคากุด้วยนะคะ มีชื่อในเรื่องว่าซึเนโกะนั่นเอง ว่าเฮ้ยปะเราไปฆ่าตัวตายที่ริมทะเลกันดีกว่า แต่ว่าเกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้นนะคะ คือชิเมโกะเนี่ยเสียชีวิตแต่ว่าดาไซเนี่ยถูกช่วยชีวิตไว้โดยชาวประมงแถวนั้นนั่นเองเขาก็เลยรอดชีวิตมาคนเดียวนะคะ หลังจากนั้นดาไซก็ถูกตั้งข้อหาเกี่ยวกับการเสียชีวิตของชิเมโกะเลยค่ะ ถึงแม้ว่าครอบครัวเนี่ยก็ได้ตัดเขาไปในก่อนหน้านี้แล้วแต่ตัวพี่ชายแท้ๆของเขาเนี่ยก็ทิ้งไม่ลงค่ะ ก็เลยยื่นมือเข้ามาช่วยนะคะ จนดาไซหลุดจากคดีนี้ค่ะ ต่อมาไม่นานหลังจากนั้นค่ะดาไซก็ได้ก่อเรื่องขึ้นอีกแล้วค่ะ คราวนี้นะคะเขาโดนจับในข้อหาที่ไปยุ่งเกี่ยวกับพรรคพวกคอมมิวนิสต์อะไรอย่างเงี้ยที่มันมีปัญหากับรัฐบาลญี่ปุ่นในช่วงเวลานั้น ทางบ้านก็เลยตัดเบี้ยเลี้ยงเขาอีกครั้งค่ะ แต่ว่าได้ให้สัญญากับดาไซไว้ค่ะว่า ถ้าเรียนจนจบการศึกษา ถ้าไม่ไปยุ่งกับพวกพรรคคอมมิวนิสต์พรรคนู้นพรรคนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้เงินเหมือนเดิมนะ ดาไซก็เลยบอกอ้าโอเค ฉันจะเลิกยุ่งกับทั้งหมดนี้เลยแล้วเขาเนี่ยก็เลยตัดสินใจนะคะ กลับไปแต่งงานกับฮัตสึโยะนั่นเองค่ะ ก็คือสาวเกชาที่เขาเนี่ยเคยไปติดพันช่วงก่อนหน้านี้นะแล้วตัวดาไซเนี่ยเขาก็รักษาสัญญาของตัวเองค่ะ เขาเนี่ยก็ได้รับความช่วยเหลือนะคะ จากนักเขียนมาซึจิอิบุเซะค่ะ เขาเนี่ยใช้ connection ของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะให้ผลงานของดาไซเนี่ยมีชื่อเสียงแล้วก็ได้ตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์ ในตอนนั้นเนี่ยเขาก็ได้ใช้นามปากกาว่าดาไซโอซามุเป็นครั้งแรกค่ะ ในเรื่องสั้นเรื่องเรชะค่ะ โดยเขาเนี่ยลองเขียนในรูปอัตชีวประวัตินะคะ โดยเล่าผ่านมุมมองบุคคลที่หนึ่งนั่นเองแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอการเขียนแบบเนี้ยก็เลยกลายเป็นเอกลักษณ์ของดาไซไปโดยปริยายเลยค่ะ แต่พอมาในปี 1935 ค่ะ มันชัดเจนแล้วว่าดาไซเรียนไม่จบแน่นอน แล้วเขาก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ร่วมงานนะคะกับสำนักพิมพ์โตเกียวด้วย ดาไซก็เลยตัดสินใจว่าไม่อยู่แล้วบนโลกใบนี้ เขาก็เลยตัดสินใจว่าจะฆ่าตัวตายด้วยการแขวนคอนะคะ แต่ว่าก็ไม่สำเร็จอีกเช่นเดียวกันค่ะ ไม่เกิน 3 สัปดาห์หลังจากดาไซเนี่ยพยายามฆ่าตัวตายถึง 3 ครั้งนะคะ เขาก็ได้เกิดอาการไส้ติ่งอักเสบเฉียบพลันค่ะ และเขาก็ได้เข้ารักษาในโรงพยาบาลค่ะ ในช่วงเวลานั้นเองเขาก็เลยกลายเป็นคนติดยาค่ะ ก็คือเสพติดมอร์ฟีนนั่นเองก็คือเสพติดยาที่ช่วยลดความเจ็บปวดของเขา หลังจากต่อสู้นะคะกับอาการติดยาเสพติดเป็นเวลา 1 ปีนะคะ ดาไซก็ถูกส่งเข้าโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในปี 1936 เขาเนี่ยถูกนำตัวไปที่สถาบันจิต แล้วก็ถูกขังอยู่ในห้องนะคะ แล้วก็ถูกบังคับให้เลิกยาแบบหักดิบเลย เขาเนี่ยก็เลยต้องรักษาอาการนั้นอยู่ถึง 1 เดือนด้วยกัน พอเขาได้ออกมาค่ะ เขาก็ได้พบว่าภรรยาของเขาเนี่ยตัวฮัตสึโยะที่เป็นเกอิชาที่เขาได้แต่งงานไปก่อนหน้านี้เนี่ยถูกเพื่อนสนิทของตัวดาไซเองเนี่ยล่วงประเวณีค่ะ โดยเพื่อนสนิทของดาไซคนนี้มีชื่อว่าเซนชิโร่โคดาเตะค่ะ แต่ว่าอ้างอีกนิดนึงนะคะ ก็คือมีหลายคนเชื่อว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้ล่วงประเวณี แต่ว่าเชื่อว่าสองคนนี้อาจจะเป็นชู้รักกันก็ได้ อันนี้เป็นความเห็นของคนอ่านนะคะ ดาไซก็เลยอ่ะพังละเขาก็เลยชวนภรรยาของเขาเนี่ยฆ่าตัวตายด้วยกันนะคะ ด้วยการกินยานอนหลับนั่นเอง แต่ว่าไม่สำเร็จค่ะทั้งเขาแล้วก็ภรรยาของเขาเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตนะคะ เขาก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราเลิกกันดีกว่า เพราะว่าความสัมพันธ์มันถึงทางตันแล้วมันไปต่อด้วยกันไม่ได้แล้ว และหลังจากนั้นค่ะดาไซก็ไปแต่งงานนะคะกับครูมัธยมต้นค่ะ ที่ชื่อว่าอิชิฮาระมิจิโกะ และเขาก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวคนแรกออกมา ชื่อว่าโซโนโกะ หลังจากนั้นเนี่ยดาไซก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นค่ะ เขาก็เริ่มกลับมาให้ความสนใจกับงานเขียนของตัวเอง แต่ส่วนใหญ่ก็จะยังวนเวียนอยู่กับการฆ่าตัวตายชะตากรรม แล้วก็เรื่องความสวยงามของธรรมชาติ ช่วงที่เขาเขียนหนังสือได้หลาย ๆ เรื่องเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงที่ญี่ปุ่นเนี่ยกำลังเข้าสู่สงครามมหาสมุทรแปซิฟิกละ แต่ว่าตัวดาไซเนี่ยก็ถูกรับเลือกให้เข้าไปเกณฑ์ทหารเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถูกเป็นข้อยกเว้นค่ะ เพราะว่าเขาวินิจฉัยออกมาแล้วว่า เป็นวัณโรคไปเป็นทหารไม่ได้นะคะ ตอนที่มันเกิดสงครามเนี่ยบ้านของดาไซถูกเผาถึง2ครั้งเลยนะคะ จากการโจมตีทางอากาศของประเทศอเมริกานั่นเอง แต่ว่าโชคดีมากๆค่ะที่ครอบครัวของเขาเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลย หลังจากนั้นภรรยาของเขาเนี่ยก็ได้ให้กำเนิดลูกชายออกมาค่ะ ชื่อว่ามาซากิในปี 1944 ค่ะ และก็มีลูกสาวนะคะ อีกคนนึงชื่อว่าซาโตโกะในเดือนพฤษภาคม 1947 ซึ่งต่อมาเนี่ยเธอได้กลายเป็นนักเขียนชื่อดังนะคะ ที่ใช้นามแฝงว่าซูชิมะยูโกะและในปี 1947 เดียวกันนั่นเองค่ะ ดาไซโอซามุเนี่ยก็ได้โด่งดังขึ้นมานะคะ จากผลงานเรื่องชะโยนะคะ ซึ่งแปลเป็นไทยว่าอาทิตย์สิ้นแสงเขาเนี่ยก็คือเล่าผ่านคาซุโกะค่ะขุนนางชั้นสูงนะคะ ที่กลายเป็นผู้ดีตกอับค่ะ เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยพ่ายแพ้สงครามนั่นเอง จากเด็กสาวตระกูลใหญ่นะคะ ก็ต้องขายคฤหาสน์นะคะ ขายทรัพย์สินเพื่อเอาชีวิตรอด โดยเรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากบันทึกของโอตะชิซุโกะค่ะ ก็คือผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในแฟนหนังสือของดาไซนะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ดาไซเนี่ยคอยให้คำแนะนำนะคะ ในการเขียนนิยายกับเธอนั่นเองและสุดท้ายก็ความสัมพันธ์เนี้ยก็พัฒนาค่ะกลายเป็นชู้รักนะคะ แล้วก็มีลูกด้วยกัน1คนค่ะ ชื่อว่าฮารุโกะ ดาไซตอนนั้นเนี่ยก็วัย30 กว่าๆแล้วค่ะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้ต่างไปจากเดิมนัก เขาก็ยังมีความสุขกับการดื่มสุรานะคะ ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยเป็นโรคพิษสุราเรื้อรัง เขายังคงสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างเฉียบคมเช่นเดิม และเขาก็ยังใช้ชีวิตรักนะคะ กับผู้หญิงมากหน้าหลายตาเหมือนเดิม จนสุดท้ายเนี่ยเขาไปติดพันนะคะ กับหญิงเสริมสวยแม่ไม้นะคะ ที่ชื่อว่ายามาซากิโทมิเอะ ดาไซเนี่ยหลงรักเธอจนถึงขั้นที่ทิ้งชู้รักนะคะ แล้วก็ทิ้งภรรยาที่อยู่กินด้วยกันเนี่ยไปอยู่กับโทโมเอะเลย ทั้งๆที่ตอนนั้นน่ะตัวเองก็คือป่วยหนักมากๆจนแบบ <coughs> ไอออกมาเป็นเลือดแล้วอะพอมาในปี 1948 เนี่ยแหละค่ะ เขาเนี่ยใช้เวลาหลายเดือนมากๆนะคะในการเขียนผลงานเรื่องสุดท้ายนะคะ ก็คือนิเงินชิคากุ เมื่อเขาเขียนเสร็จแล้วเขาก็จัดการเรื่องต่างๆในชีวิต และเขาเนี่ยก็ตัดสินใจทิ้งงานเขียนเรื่อง Goodbye ที่เขากำลังเขียนเนี่ยทิ้งไปเลยไม่เขียนละ หลังจากนั้นเขาก็เริ่มเขียนพินัยกรรมค่ะ เขียนจดหมายถึงปู่ เขียนถึงภรรยา เขียนถึงเพื่อนฝูงนะคะ แล้วก็เขียนถึงลูกๆของเขา หลังจากนั้นค่ะเขาก็เดินไปที่ริมแม่น้ำกับโทโมเอะ ทั้งสองคนก็ได้จุดธูปไหว้ บางสิ่งบางอย่างนะคะแล้วก็ใช้โอบิค่ะมาตัวติดกันนะคะแล้วก็กระโดดลงไปในน้ำนั่นเองและในที่สุดคาดาไซก็อัตวินิบาตกรรมตัวเองได้สำเร็จนะคะในครั้งสุดท้ายนี้นั่นเองกับโทโมเอะดาไซก็ได้ทิ้งทรัพย์สินไว้ให้กับมิจิโกะแต่ว่ามีเรื่องเล่ากันมาค่ะว่าตอนที่มิจิโกะกำลังอ่านพินัยกรรมของสามีตัวเองที่ตัดสินใจจบชีวิตไปกับชู้รักเนี่ยก็ได้รู้นะคะว่าจริงๆสามีตัวเองอ่ะมีลูกกับผู้หญิงอีกคนนึงตัวมิจิโกะเองอ่ะก็ <laughs> แล้วก็พูดออกมานะคะว่าแม้แต่พินัยกรรมก็ยังไม่เลิกโกหกอีก แต่อ่านไปแล้วก็สนุกดีนะ เขาบอกกันไว้นะคะว่างานเขียนของดาไซเนี่ยสะท้อนภาพบางอย่างของสังคมญี่ปุ่นจริงๆในช่วงยุคนั้นได้เรื่องเล่าของเขาเนี่ยทำให้เห็นความเป็นญี่ปุ่นได้ชัดเจนมากคือการที่ตัวละครอย่างโยโซในเรื่องนิงเงินชิคากุเนี่ยพยายามที่จะทำทุกอย่าง ให้เหมือนคนอื่นนะคะพยายามไม่แตกแถวจากคนอื่นแล้วก็พยายามสร้างสีสันให้กับคนอื่นเป็นตัวตลกให้กับคนอื่นนะคะแล้วก็คิดถึงความรู้สึกของคนอื่นมากกว่าความรู้สึกของตัวเองนะคะจนในที่สุดค่ะสิ่งนี้มันก็ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเขาเองค่ะทำให้เขาเนี่ยเครียดแล้วก็รู้สึกหดหู่หมดหวังนะคะและสุดท้ายเนี่ยก็กลายเป็นการเกิดวัฒนธรรมการฆ่าตัวตายของตัวโยโซนั่นเองผลงานของเขาเนี่ยถูกชาวญี่ปุ่นนะคะเรียกว่าเป็นวรรณกรรมที่มีความเป็นญี่ปุ่นสูงดาไซเขาได้สอดแทรกหลายอย่างไว้ในเรื่องนี้มากๆเลยนะคะก็คือทั้งค่านิยมนะคะทั้งการล่วงละเมิดทั้งการค้นหาตัวเองและก็มุมมองในการทำอัตวินิบาตกรรมนั่นเองและในผลงานของเขาเนี่ยก็มีความอีโรติกเจืออยู่เล็กๆนะคะให้พอแบบกระชุ่มกระชวยและดาไซโอซามุเนี่ยเขาเคยพูดไว้นะคะว่างานเขียนของผมไม่ทำให้ชีวิตใครดีขึ้นอ่านไปอ่ะก็ไม่ได้อะไรหรอกมันไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างผมจะไม่แนะนำให้คุณอ่านหรอกนะ อันนี้คือนักเขียนพูดเองนะคะกับผลงานของตัวเองสำหรับใครที่อาจจะอยากติดตามผลงานงานเขียนของเขาเนี่ยก็มีที่มันแปลไทยนะคะแล้วก็มีผลงานที่โด่งดังในอยู่3เรื่องด้วยกันนะคะที่จะมาแนะนำให้ได้ฟังกันวันนี้นะคะเรื่องแรกก็เรื่องที่เราพูดถึงกันไปเมื่อกี้ก็คือเรื่องนิงเงนชิคากุนะคะหรือว่าสูญสิ้นความเป็นคนเนี่ยแหละนวนิยายนี้ก็จะเป็นกึ่งชีวประวัตินะคะของดาไซโอซามุเขาก็จะเล่าผ่านตัวละครโอบะโยโซนะคะชายหนุ่มที่เพียบพร้อมทั้งหน้าตาและก็ฐานะแต่ภายในของเขาเนี่ยกลับเต็มไปด้วยความเศร้าโศกเขาใช้ชีวิตวนเวียนอยู่กับการตั้งคำถามนะคะแล้วก็ดำดิ่งลงไปเพื่อที่จะหาคำตอบลงไปถึงก้นบึ้งจิตใจของมนุษย์แล้วไอ้คำว่าสูญสิ้นความเป็นคนหรือสูญสิ้นความเป็นมนุษย์เนี่ยก็ได้ถูกนำมาใช้เป็นพลังพิเศษของดาไซโอซามุในเวอร์ชันอนิเมะด้วยค่ะและเป็นพลังที่เท่มากๆแล้วก็เหมาะสมกับดาไซโอซามุในเรื่องมากๆเรื่องที่2นะคะคือเรื่องอาทิตย์สิ้นแสงค่ะก็คือเป็นเรื่องของคาซุโกะในขุนนางที่ตกอับที่เราเล่าไปคร่าวๆเมื่อกี้นั่นแหละและเรื่องที่3นะคะคือเรื่องเมียชายชั่วเรื่องนี้เนี่ยเป็นผลงานรวมเรื่องสั้นนะคะ6เรื่องด้วยกันซึ่งจะสะท้อนการมีอยู่นะคะของตัวละครในช่วงสงครามนั่นเองเราก็จะได้เห็นมุมมองนะคะที่ดาไซเนี่ยมีต่อหญิงสาวที่วนเวียนอยู่รอบๆตัวเขาด้วยถ้าใครสนใจก็มี3เรื่องนี้นะคะลอง search หาเพื่อซื้อหนังสือมาเสพกันได้นะคะแต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าไม่กล้าอ่านอ่ะกลัวมันดิ่งจังเลยเราก็มีอนิเมะที่เอาเรื่องสูญสิ้นความเป็นคนของดาไซมาทำเป็นอนิเมะเช่นเดียวกันค่ะคือเรื่อง วรรณกรรมสีน้ำเงินนั่นเอง โดยเรื่องนี้ก็คือจะหยิบ 6 วรรณกรรมคลาสสิกของญี่ปุ่นนะคะ มาเล่าเป็นอนิเมะนะคะ 12 ตอน โดยตอนที่ 1 กับตอนที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องสูญสิ้นความเป็นคนของดาไซโอซามุ ตอนที่ 5 กับตอนที่6เนี่ยจะเป็นเรื่องในป่าใหญ่ใต้ซากุระบานสะพรั่งของซากางูจิอังโกะค่ะ ตอนที่ 7 ตอนที่8เนี่ยมีชื่อว่าโคโคโระค่ะ เป็นผลงานของนัตสึเมะโซเซกิ ตอนที่ 9 ตอนที่ 10นะคะก็จะเป็นผลงานของดาไซอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าจะเป็นเรื่องสั้นนะคะ ก็คือชื่อเรื่องว่าฮาชิเระมิรอสและตอนที่ 11 กับตอนที่ 12 นะคะ เป็นผลงานของอาคุตางาวะเรียโนสุเกะค่ะ ชื่อว่ายายแมงมุมและฉากนรกนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากได้ฟังชีวประวัติคร่าวๆนะคะ ก็ไม่ถึงกับคร่าวหรอก น่าจะค่อนข้างลง detail มากๆแล้วของตัวดาไซโอซามุนะคะ ที่ถูกนำมา inspire นะคะ ให้กับเรื่องบุงโกะ Stray Dogs นั่นเอง ก็ต้องบอกว่า คนเขียนเองก็ค่อนข้าง detail อยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าพลังของดาไซเนี่ยก็มาจากหนังสือที่ตัวดาไซโอซามุที่มีชีวิตจริงๆเนี่ยเขียนเหมือนกัน และตัวอาคุตากาวะเนี่ยก็มีพลังราโชมอนนะคะ เหมือนกับชื่อหนังสือที่เขาเขียนเหมือนกัน พอเรามาศึกษาประวัติอย่างเงี้ยรู้สึกว่าโอ้โห คนเขียนเก่งมากๆเลยที่เอา character ของแต่ละคนเขียนออกมาได้แบบค่อนข้างชัดเจนนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่ค่อนข้างแนะนำนะคะ ภาพก็สวยมากๆเลย เพลงประกอบก็เพราะนะคะ ตัวละครก็ไม่ได้น่ารำคาญ ก็มีทั้งหมด 3 ซีซั่นนะคะ แล้วก็1 The Movie นะ ส่วนหนังสือเนี่ยมีทั้งที่เป็น light novel นะคะ แล้วก็ตัวฉบับที่เป็นมังงะ สามารถหาซื้อกันได้นะคะ แต่รู้สึกว่าตัวมังงะจะหาซื้อกันไม่ได้แล้วนะคะ <laughs> เพราะว่าหาซื้อยากมากๆ แล้วก็ไม่มีใครปล่อยเลย วันนี้ก็หลังจากที่ได้ลองอ่านประวัติของดาไซโอซามุแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าได้เห็นการใช้ชีวิตสุดโต่งของดาไซโอซามุจากประวัติของเขาเลยด้วยซ้ำที่นอนกับผู้หญิงมากหน้าหลายตา ใช้ชีวิตแบบคุ้มมากๆอะคุ้มจนเกินคุ้มในชีวิตวัยรุ่นด้วยซ้ำอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เสียชีวิตไปแบบ ตอนที่ยังอายุไม่ได้มากสักเท่าไหร่ เราก็จะเห็นได้ว่าจริงๆสังคมญี่ปุ่นในสมัยนั้นน่ะก็มีความกดดันอยู่เหมือนกันนะทั้งเรื่องครอบครัวสังคมหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ ฟังกันไว้เป็นข้อคิดอุทาหรณ์สอนใจละกัน อย่าไปแบบฟังแล้วแบบเอาไปคิดตามอย่าไปคิดเยอะนะคะ เพราะว่ามันจริงๆตอนที่ดูเรื่องเนงันจิคากุฉบับอนิเมะในวรรณกรรมสีน้ำเงินอะเราก็ดิ่งแบบพักนึงเลยเหมือนกัน ต้องตั้งสติในการดูมากๆนะคะ ถึงจะมีแค่4ตอนแต่แบบเป็น4ตอนที่หนักหนาสาหัสมากๆนะคะสำหรับใครที่จะดูอันนี้ก็เป็นคำเตือนแล้วกันเนาะโอเค วันนี้ก็สำหรับใครที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ในคลิปหน้าๆก็อาจจะมาเล่าประวัติคนอื่น หรือว่าอาจจะมาพูดถึงอนิเมะในเรื่องอื่นๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ ถ้าชอบนะคะ กด subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ หรือว่าใครที่มีความคิดเห็นนะคะ เกี่ยวกับตัวละครเรื่องนี้ หรือว่าเกี่ยวกับอนิเมะเรื่องนี้นะคะ สามารถคอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ